ขอโอกาสพุทธวจนะทำรรวินัยจากพุทธโอษเรื่องคารวาชเลิร์ขาบดีในบรรดาก,กามโภคีเหล่านั้นกามโภคีผู้ใดสแสวงหาโภกทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดด้วยครั้นแสวงหาโพกทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดแล้วทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วย แบ่งปันภทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วยไม่กำหนัดไม่มัมเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วยข้าบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาสแสวงหาภพรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัดควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันภพทรัพย์บบำเพ็ญบุญควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัมเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นก็หาบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ขหาบดีกามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวรบกว่ากามโภคีทั้งหลายเปรียบเหมือนนมสดกะ เปรียบเหมือนนมสดเกิดจากแม่โคนมส้มเกิดจากนมสดเนยข้นเกิดจากนมส้มเนยใสเกิดจากเนยข้นหัวเนยใสเกิดจากเนยใสหัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารถอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้นนี้ฉันใดกามะพโขีจำพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามะพโคีทั้งหลายเหล่านั้น,น chẳng nắn lề